สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ
ทำครัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเทียน
สวัสดีครับพี่เมย์
โอ้โห น้องเทียนค่ะ
ครับผม
นี่มันคืออะไร
มันคือแกะไงฮะ
มันคือแกะแกะร้องยังไง แบ
นั่นมันแพะครับ
ไม่ใช่แพะมัน แกะมันร้องแบ้แบ้ไม่ใช่เหรอ
นั่นมันแพะไม่ใช่เหรอครับ
แกะมันเป็น sheep ใช่ปะ
แกะมันคือ sheep ครับ
ใช่ sheep ร้องแบ้ แบ้
ไม่ใช่ครับ goat ร้องแบะ
ไม่โกร้องยังไงวะ
ขอเสียงครับ
เดี๋ยวก่อนแกะร้องแบ้แบ้เปล่า
แกะหรือแพะครับที่ร้องแบะ แพะครับ goat ครับ
แพะแพะ แล้วแกะร้องยังไงอะ
มันไม่ร้องครับ
แกะไม่ร้อง
หรือว่ามันร้องแกะแกะ ไม่แน่ใจ
เอาตายละ จริงเหรอแกะไม่ได้ร้องแบ้แบ้เหรอ
แบะแบะนี่มันแพะครับ
จริงเหรอ แพะมันแม่ถามคนนี้ดิเขาทำนมแพะอยู่
อ่ะเอาเป็นว่าเราจะทำแกะแล้วกันวันนี้ ส่วนผสมมีอะไรครับพี่เมย์คืออะไรบ้างครับ
ส่วนผสมของแกะเราวันนี้นะคะก็มีโรสแมรี่อันนี้เป็น
หอมมาก
โรสแมรี่ที่วันนั้นพี่ซื้อไปแล้วมันเหลือพี่ก็ไปตากแห้งนะคะ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็เอามาใช้ได้
แล้วมันต่างยังไงฮะตากแห้งกับไม่ตากแห้ง
ก็ตากแห้งมันก็ยังก็เหมือนเดิมมันก็คือเก็บได้นานกว่าแต่ว่าพวกน้ำมันอาจจะน้อยกว่าเดิมเพราะมันระเหยหอมเท่ากันนะคะ
แต่หอมเท่ากัน ครับ
เราก็ เฮ้ยเวลาดึงนะคะ
มันต้องรูดฮะ
มันต้องลูดลง
ครับ
ลูดลงอย่างนี้ฟวบฟวบ
แค่นั้นเอง
ลูดลงแค่นั้นเองไม่ได้ลูดขึ้นเหมือนเทนนะลง ลง yes นะคะเวลาทำแกะนะคะท่านผู้ชมให้ใช้ rosemary นะคะเพราะว่ามันเป็นคือherb ชนิดหนึ่งที่กลิ่นค่อนข้างแรงเพราะว่าแกะก็จะมีกลิ่นที่คนไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะใช้
ครับ
rosemary นะคะอันนี้ก็เป็นแกะจากบริษัทดีโคต้านะคะ
ครับผม ครับ
ถ้าจะโคต้าดีโคต้าคือบริษัทอะไรอะ
ดีโคต้าเป็นบริษัทลูกของบริษัทจากโคต้า ไม่ใช่ครับคือบริษัทจากโคต้าเนี่ยสปอนเซอร์เอาแกะคุณภาพดี
อ๋อโอเค
มาให้เรา
นี่นะคะจะอธิบายนิดนึงนะคะเวลาซื้อแกะนะคะบางทีมันจะมีไขมันตรงนี้นะคะตรงกระดูกเขาจะเรียกว่า
ครับ
cap on
แคปออน
เหมือน cap เหมือนใส่หมวก cap อะ
ครับครับ
แต่ถ้าเราอยากให้เขาทำความสะอาดกระดูกนะคะแล้วเอาไขมันตรงนี้ออกเขาเรียกว่า cap off
Cap off
oh yes ภาษาอังกฤษวันละคำอ่ะ
แล้ว ถ้าเราเอามา ปรุงอาหารส่วนมากก็จะ cap off
Off ถูกต้องเพราะว่า
แล้ว cap on ใช้เมื่อไหร่ฮะ
cap on cap on ไม่ค่อยใช้อะค่ะ
ไม่ค่อยใช้งั้นส่วนมากต้อง cap off
ไม่ใช่ จะ off ถูกต้องนะคะ มันจะได้สวยงามนะคะ off ทีนึงมันกระเด็นใส่หัวกูเลย อุ๊ยอุ๊ยพูดจาหยาบคายไม่ดีนะคะ ตอนนี้ก็เอา
น้ำมันมะกอกครับ
น้ำมันมะกอกใส่กระทะนะคะ แล้วเราก็
เนยครับไม่ต้อง
ไม่ต้องวันนี้แกะไม่ต้องใส่เนยนะคะ เราจะ sprinkle ด้วยเกลือพริกไทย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 อยู่ไหนพริกไทย
ครับพริกไทย
พริกไทยนะคะพริกไทย แล้วเราก็
ชอบมากเลยจริงๆผมชอบทานแกะนะฮะแกะเนี่ยเป็นหนึ่งในอีกสัตว์จำพวกหนึ่งที่
เดี๋ยว
ไขมันถือว่าไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะนะ
เหรอ แต่คนไทยน้อยคนนะที่จะชอบกินแกะ น้อยมาก น้อยมาก
เราเป็นคนอโศก
อโศกเราไม่ใช่คนไทยเราเป็นคนอโศกถูกต้องนะคะ แล้วใส่ rosemary
ครับ
แล้วก็ garlic น
garlic
ี่
ลูบลงไปเลยเหรอฮะ
ลูบลงไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วเอาด้านที่มีไขมันเยอะๆ
ครับ
ใส่ลงไปก่อน
แช่
ชวาบ ชวาบชวาบแล้วที่เหลือนี่ก็โรยเข้าไป
ชอบมากเลย
เอ้ยชวับชวับชวับนะคะ
แล้วตรงนี้อะไรฮะเนี่ย
ไหน
พริกเอามาทำอะไรฮะ
พริกหยวกอันนี้นะคะ ส่วนมากเวลากินแกะคนอื่นเขาจะกินแกะกับ mint sauce
อ่า
ซอสแบบใช่ไหม
ทำไมใช่ใช่มินซอส
ใช่ เพราะ mint sauce บางทีสะระแหน่มันจะช่วยให้ดับกลิ่นของแกะ
ครับ
แล้วแกะบางทีมันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหนักใช่ไหม
ครับ
มัน heavy เราก็จะให้มัน light ขึ้นมาด้วย mint sauce แต่วันนี้พี่จะไม่ทำ
ครับ
mint sauce
ทำไมฮะ
พี่จะทำซาลซ่า
ทำไมพี่เมย์ไม่ทำ mint sauce ผมชอบทาน mint sauce
ทำไมพี่ต้องเหมือนคนอื่นอ่ะ
เพราะผมชอบทาน mint sauce มากเลย
ก็ไปซื้ออ่ะเด็มีปัญหาก็ไปซื้ออ่ะเดี๋ยวไม่อยากกินหรอไม่ก็ไปซื้อที่อื่น
ผมอยากชิมฝีมือพี่เมย์อ่ะ
ไม่ทำวันนี้ขอเปลี่ยนบ้างนะคะ ขอเปลี่ยนเป็น salsa
ซอลซ่า
salsa ใช่
ลองดูลองดู
ลองดูหยวนหยวนนะหยวนให้พี่หน่อยนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ระหว่างเรารอให้แกะของเรานะคะ
ครับ
แกะของเราจะสุกหรือไม่สุกนะคะ เดี๋ยวต้องใส่เตาอบอีกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เอาถ่านออกมา ถ่านวางไว้ก่อนนะคะ อย่าพึ่งนะพี่ขอ sear ก่อนนะคะ
ครับ
ซาลซ่าของพี่ก็จะมีส่วนผสมนะคะของ พริกหยวก
พริกหยวกครับ
พริกหยวกนี่ซึ่งพี่เอาไปเผามาเรียบร้อย แล้วก็ถอดเปลือกมันเรียบร้อยแล้วก็สไลด์นะคะ
ครับ ครับ หน้าตาก็จะดูอย่างนี้แล้ว
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ระวังแกะของโอ้ยสีเริ่มสวย แล้วจริงๆพี่อยากจะได้สีของ
อยากได้แค่สี
อยากได้แค่สีแค่นั้น
แค่สีเลย
แค่สีเท่านั้นเลย
ครับ
เนี่ยสีสวยเอาข้างๆนิดนึง
ครับ
นะคะ ระหว่างนั้นเราก็เอามีดอ่ะหนูเอา ถ่านมาทับ แล้วก็สับ พริกหยวกของเราเป็นรูปเต๋านะคะก็
ครับ
roughly chop up อย่างนี้
อืม
เดี๋ยวเทียนลอง salsa sauce ของพี่อันนี้เทียนอาจจะ ติดใจ
ติดใจ
นะคะไม่กลับไปกิน mint sauce แล้ว เสร็จแล้วขออีกด้านหนึ่งอีกนิดนึง
โอ้โหสีมันได้จริง
ใช่ไหมสีสวย ถือไว้ ถือไว้นะคะทำกับข้าวอย่าไปกลัวความร้อน
ไม่ให้กลัวอะไรฮะ
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอะเรามีมีดกลัวอะไรทำไม ถือไว้ แล้วเสร็จแล้วกลับมาด้านนี้หน่อย ฮะ โอเคซอสของเราก็
ครับพริกเป็นลูกเต๋า
พริกหั่นพริกเป็นลูกเต๋านะคะ เสร็จแล้วอะไรอ่ะ
มะนาวเหรอฮะ
มะนาวแต่ยังไม่ใส่พี่ขอใส่ต้นหอม
ต้นหอมครับ
ต้นหอมไม่ใช้ตรงขาวๆเท่าไหร่นะคะ ซอยให้ละเอียด หั่นมะนาวให้พี่หน่อยสิลูกหั่นมะนาวเป็นไหม
ได้ฮะเป็นครับ
เหรอ เอาเม็ดออกด้วย
เอาเม็ดออกด้วยเหรอฮะ
ใส่ต้นหอมเข้าไปในซอสของเรานะคะ ไหนดูสิ โอเคสีเริ่มได้แล้วนะคะเราเอาแกะของเราใส่เข้าไปในถาดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในเตาอบเลย อะไรอยู่ในเตาอบ
ใช้เยอะไหมครับมะนาว
มะนาวซีกเดียวลูก
แค่ซีกเดียวเลยนะฮะ
อือฮึ
บีบเลยนะฮะ
ฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆเราบีบมะนาวตอนสุดท้ายเลย
บีบเลย
อ่ะ อุ้ยหมาหอน
แปลว่า
ไม่รู้สิหมาหอนตอนกลางวันเลยผักช
และนี่อะไรฮะรากผักีชี
เราก็ใช้ผักชีนิดนึงนะคะอาหารฝรั่งก็ใส่ผักชีได้หอมๆ
ครับ
ใส่เข้าไปเลย
ไม่จำเป็นต้องเป็นผักชีฝรั่งผักชีไทยก็ได้
ใช่ผักชีฝรั่งก็คือผักชีลาวไม่ใช่เหรอ
นะฮะ
อ๋อผักชีฝรั่งคือ parsley ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วบีบ
Italian parsley
Italian parsley นะคะแล้วใส่เกลือนิดนึง
ครับ
นะคะแล้วก็คลุกให้เข้ากัน
อืม
คราวนี้เราจะทิ้งซาลซ่าเราไว้สักพักสักแป๊บหนึ่ง
เพื่ออะไรครับ
น้ำของ ผัก นี่คือมะนาวที่เทนบีบใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเค โอเค
เป็นไงฮะ
มันดีมาก
มันจะสามารถ
มันสามารถ
แบ่งได้หลายซีกถ้าเกิดรู้สึกเปรี้ยวน้อยไปก็บีบเพิ่ม
อ๋อ โอเคโอเค
เปรี้ยวเกินไปมันจะได้แบบเอ้ยมันจะได้แบบถอนออกได้ไงฮะ
ได้ได้ได้แล้วแต่เทียนแล้วพี่หยวน
ผมค่อนข้าง considerate เรื่องนี้
พี่หยวนเทียนเลย
ฮะ
นะฮะเดี๋ยวลองชิม
ทำไมฮะ
โอเค
ซี่มันเล็กไป
ไม่ ใครในโลกที่เขาหั่นมะนาวกันอย่างนี้ช่วยบอกดิฉันหน่อยใคร
ผมเห็นมาจาก ไอ้ข้าวคลุกกะปิ
เจมี่โอลิเวอร์ อ๋อโอเคอ๋อเขา
ตามร้านอาหารตามสั่ง
โกปิ มันขี้เหนียวแค่นี้
เขาให้มา ซี่แค่นี้
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ซาลซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ก่อนจะทานเราจะต้องทิ้งซาลซ่าไว้สักพักหนึ่ง
ครับผม ครับ
น้ำจากผักมันจะออกมามันจะอร่อยนะคะตอนนี้เราก็รอแกะของเราให้อบให้พอดีนะคะเพราะฉะนั้นเราไปรอข้างนอกก่อนทิ้งมาไป
ครับ แลมด้วย ครับผม โอเคไป
เอาละเสร็จละแกะแบแบของเราแบ
ได้แหละแกะเราต้องแกะสรุปพี่เมย์
แกะแบ มาลองแกะแกะอย่างนี้เหรอ
หอมมาก ว้าว อย่างแกะนี่มีมีเดียมมีเวลดันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
และ มีค่ะมี medium well มี
แล้วแบบนี้ตอนนี้น่าจะสักเท่าไหร่ครับพี่เมย์
ตอนนี้เหรอ ไม่รู้ว่าน่าจะ medium rare
โอเค
น่าจะ medium rare อยู่เรามาดูเสี่ยงดวงเอานะคะแกะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้แบบพอดีแบบ
ยากมาก
ยากอ่ะเพราะว่าชิ้นแรกๆมันก็จะแบบ
ไม่ต้องห่วงผมเชื่อ เสียงมันใช่อ่ะ
เสียงกรอบๆใช่ใช่ไหม
ฮะ แบบนี้คือมีเดียมหรือว่ายังไงครับพี่เมย์
เดี๋ยวหั่น แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอะไร
ครับ
เดี๋ยวมันร้อนแป๊บนึงนะเทียน
ครับ
Medium rare นะคะ
มีเดียมแรครับ
อันนี้นี่ medium rare ฝั่งเนี้ยมันจะ rare ไปนิดนึงนะคะเราใช้สองฝั่งนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ มาวาง
ครับ
บนจานดีกว่านะคะว้าวร้อน
ร้อนครับร้อน
ร้อนร้อนมาก
ทำอาหารอย่าไปกลัวเลยครับ
เดี๋ยว
อืม
กวนเนาะ
อืม
เนาะนี่ฮะกวน
วางลงไปเลยทั้งชิ้น
วางไปทั้งชิ้นนะคะเสร็จแล้วก็วางชิ้นที่สอง
แบบ
แบบ
ทับกันโอ้โห
ทับ กันนะคะ
นี่มันจับวางฮะเนี่ย
จับ <laughs> วาง
ก็จับวางจริง อืม
แล้วก็สองชิ้นนี้ก็
ฮะ
รอไปก่อนนะคะเสร็จแล้ว
ยังไงฮะ ซอซ่านี่คือยังไง
<coughs> ซาลซ่าราดไปเลย
ราดไปเลย
นี่มาตรงข้างนี่ เห็นป้าเราเริ่มทิ้งไว้แล้วมันจะมีน้ำอยู่
ฮะ ถ้าแกะนี้ถ้าอบกับทอดต่างกันเยอะไหม
ทอดมันจะแบบมันจะแห้งๆถ้าอบเนี่ยมันจะแบบ
แห้งๆสังเกตได้ว่ามันจูซี่มาก
มันชูจูซี่
ไว้ข้างๆ เอาละ
เรียบร้อยค่ะแกะ กับซอสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่เราจะพูดจาอะไรต่อพี่ขอลองชิม
ครับ เป็นไงฮะ อร่อยอีกแล้ว
พี่เมย์ กินกับซาลซ่าด้วย นุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เป็นไงเทียน เป็นไง
ฝีมือผมไม่ตกเลยนะ
ฝีมือเทียนไม่ตกเลยนะใช้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะขอขอบคุณ
อร่อยครับ
บริษัท
จากโกต้าครับที่นำวัตถุดิบดีๆมาให้เรานะส่วนวันนี้เนี่ย
เมกะเทียนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแต่
ถึงเวลา
กินค่ะ
กินข้าวครับ
มาแล้วโอ้โอ้มาแล้วโอ้มาแกะแกะโอ้โอ้มาแกะแกะโอ้แกะแกะแกะโอ้แกะมาแบะแบะแบะ
แบะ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 
แกะมันร้อยไงตกลง
แบะแบะ
ฮะ ช้อนส้อมช้อนส้อมเทียนช้อนส้อม
ช้อน
ไม่รู้ว่า ตลกมากอ่ะ อ่ะลูกเข้าฉากมาเลยหัวเราะมาเข้าฉากมา หัวเราะใหญ่เลย
อร่อยมากครับ
ข้างล่างยังปิดไม่สนิท
ไม่เป็นไรเซ็กซี่ พี่เขากินอะไรกันอ่ะ
ยอดกินแต่ซอสอร่อย
พี่เขากินอะไรกันอ่ะ อะไร มะเขือมันคือพริกหยวกพริกหยวกพริกหยวกโย โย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  ไอ้ยาเอาเลยกินเลย ค่ะในช่วงนี้ไลฟ์มีนะคะวันนี้ภัทรวรินทร์จะทำ Fresh Mozzarella Tart ให้กับท่านผู้ชมนะคะส่วนผสมมีน้ำมันมะกอก Bell Peppers เกลือ Parmesan Cheese Fresh Mozzarella และก็ Basil นะคะและ Puff Pastry ด้วยซึ่งวันนี้นะคะ ภัทรวรินทร์ก็ไปซื้อ Puff Pastry ที่ทำสำเร็จเรียบร้อยนะคะสามารถซื้อได้ที่ซูเปอร์ทั่วไปนะคะมันแช่แข็งมาแล้วเราก็คลายมันออกมาคราวนี้ให้หั่นเป็นเหลี่ยมนะคะแล้วก็พับมุมเข้ามานะคะ ให้พับเข้ามา ทิป นะคะระวัง puff pastry ของเราจะละลายและนิ่มเกินไปถ้านิ่มเกินไปเนี่ยมันจะบังคับยากมันจะทำอะไรยากนะคะมันจะเละ ฟุบ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราผู้การมาทาน้ำมันมะกอกนิดหนึ่งนะคะ ตรงกลาง เราจะโรยด้วยพาร์เมซานชีส แล้วก็จะวางพริกหยวกนะคะซึ่งเราไปเผามาแล้วแล้วก็เอาเปลือกออกนะคะแล้วก็ขะๆกันไป ค่ะ คราวนี้อย่าลืมทาน้ำมันมะกอกตรงขอบๆด้วยนะคะ ได้สีสวย เสร็จแล้วก็ใส่ในเตาอบนะคะรอให้พัฟเพสทรีของเราฟูขึ้นมานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะผ่านไป10 นาทีเดี๋ยวเราไปดูพัฟเพสทรีกันค่ะ ว้าวสีสวย เรียบร้อย ค่ะ แล้วก็เอามา ตรงนี้ ค่ะตอนนี้พัฟเพสทรีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะแต่งหน้าด้วยมอสซาเรลล่าสดซึ่งเราสไลด์บางๆเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สลับกับมะเขือเทศ แล้วก็มอสซาเรลล่า และ finishing touch ของเรานะคะก็จะใส่ basil และโรยหน้า ก็เป็นอันเสร็จนะคะ Mozzarella and tomato tart ของเราค่ะ ถึงเวลาของ
ช่วงที่ผมชอบที่สุดครับ
Food Lab
Food Lab ครับ วันนี้ทำอะไรครับพี่เมย์
Food Lab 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 วันนี้ชอบแต่เด็กชอบกินทอฟฟี่ป่ะเคยแบบมีทอฟฟี่เสียบบนไม้แล้วแบบดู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 แล้วเขาปั้นเป็นรูปลิงรูปอะไรใคร
ชอบ ประจำ ชอบมาก มันคือยังไงนะ
ไอ้แสดงว่าแล้วก็มันคือน้ำตาลที่มาเคี่ยวเนี่ยแหละ
โอเค
แต่ว่า เราจะต้องทำให้มัน
แปลกออกไปเพราะมันคือช่วง
นี่เนี่ย
Food Lab
เราจะ
อย่าบอกนะว่าจะใส่พริก
ไม่เคยเห็นช็อกโกแลตใส่พริกป่ะ
ไม่เคย
บางที ช็อกโกแลตบางทีเขาจะใส่พริกนิดนึงแบบเป็น chili ช็อกโกแลตถ้าช็อกโกแลตใส่พริกได้ทำไมลูกอมหรือทอฟฟี่ใส่พริกไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใส่พริก
ใส่เลยพริกป่น
ป่น
ง่ายๆโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะพี่เมย์ ไม่สงสารคนกินหรอกเหรอ
ไม่สงสารหรอกเพราะมันเป็น
โอ้โห
Food Lab
กลิ่นมันอย่างกับกระเพาะปลาเลย
อ่ะแต่ตอนนี้
อุ้ย
มัน เคยเห็นแบบลูกอมที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
คือมันเหมือนแบบ ตอนนี้มันดูเหมือน กะปิที่มะม่วงจะจิ้มเอาอะฮะตอนนี้ ส่วนกลิ่นเนี่ยโหดกว่าใบกะเพราอีกครับ เราไม่ผ่านตรงนี้เลยดีไหม ผมว่าเราไม่ผ่านเลยดีกว่านะฮะวันนี้
คือจะให้โอมไหมอันนี้ว่า มันไม่ได้อ่ะพี่จะทำยังไงดีพี่จะต้องทำ
ฮะ
อย่างนี้ กัลยาขอโทษนะกัลยาจะต้องล้าง ช้อนใหม่เราจะเอา มาเนาะ
ฮะ
แล้วก็จิ้มในน้ำมันจะได้
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอครับ
นี่ไง โอ้โห ให้ไป มันเป็นลูกอมเหนียวเหนียวแต่ข้างในเป็นพริก
ครับ
พี่บอมค่ะ พี่บอมนะคะ เชิญพี่บอมนิดนึง พี่บอมตอนเด็กๆชอบกินลูกอมไหมคะชอบอะไรหวานๆไหมคะ
ชอบครับ
ชอบกินอะไรเผ็ดๆไหม
ชอบครับ
ก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาเลยทุกอย่างชอบอยู่แล้วนะคะ
โอ้โห ทุกอย่างลงตัว
ถ้าพริกทอฟฟี่กับพริกเนี่ยพี่บอมให้กี่คะแนน
ดูหน้าตาแล้ว
ตกแน่นอน
ต่อขอไม่น่านะมันอาจจะแบบแซ่บๆลองกัดแล้ว
ผมให้ไปสัก3 ไปพี่เมย์ให้เท่าไหร่
ไม่รู้อะพี่บอมกิน
ครับ
โอ้โหนี่เขาเล่น
โอ้ผมเห็นแววตาแห่งความสุข เฮ้ย
โห
โอ้โห
เหมาะมากนะ
เป็นการเล่นละครที่แนบเนียนที่สุดในรอบปีนะฮะ
เผ็ดไหมอะ
เหมาะเอาไว้แกล้งเพื่อน
ขอบคุณพี่บอมมากเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณพี่บอมครับ
ลองเออต้องลอง
คือผมไม่ชอบทานเผ็ดนะปกติอ่ะ
มันไม่ได้อะไรหรอกนะ
พี่เมย์ไม่ต้องทำใหม่ก็ได้มั้ง
ทำ เพื่อเองอะคุณรักฉันรักเอง โหพริกแม่เจี๊ยบด้วยอะ พี่บอมเอ้ยคืนนี้จุ๊จุ๊สบายเลย ลองคำหนึ่งเชื่อเด็
คำเล็กๆก็พอพี่
อมเข้าไป
สั่งอันนี้เลย
เอาเข้าไป ไม่เอา ไม่เอาอ้าปาก อ้าปาก
ค่า on air มันแพงเวลา
อ้า
on air มันแพง
ไม่เป็นไรให้ฟรีอ้าปากอ่ะนั่นแหละ
เออไม่ผ่านอ่ะพี่มันไม่ผ่านไม่รู้จะพูดไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่ว่าผ่านนะ
มันเหมือน
ท่านผู้ชมนะคะที่ยังเรียนอยู่แล้วเวลาเข้าห้องเรียนแล้วง่วงนอนนะคะแนะนำให้ทำทอฟฟี่พริกเผ็ดมาก
ผ่านอ่ะ ผมว่าได้ไม่คุ้มเสียครับคุณผู้ชมอย่าไปทำตามครับถ้าอยากจะกินนี่ผมว่าไปหาไอ้ลูกอมที่มันเปรี้ยวๆจี๊ดๆที่มันตื่นถึงจะเข้าท่ากว่าอันนี้มันแบบ
ไม่ผ่านนะเผ็ดไป
ไม่ผ่านมันเผ็ดไปมันเผ็ดเกินไป
โอเคอะโอ้เผ็ดป่ะ
ฮะอย่างที่พี่บอมบอกครับมันเหมาะครับ
พอบอไม่เผ็ดเหรอ
เพื่อน
เผ็ดปะโคตรเผ็ดเลย
ไม่ไหวครับเอาเป็นว่าวันนี้พูดแหลมนะครับก็ไม่ผ่านครับ โอเค
<laughs> ฟู lamb นะคะ วันนี้ไม่ผ่านนะคะ
ครับ
ทอฟฟี่ก็ควรอยู่ส่วนทอฟฟี่พริกก็ควรอยู่ส่วนพริกนะคะ
ครับ อย่าไปรวมมันเลย
อย่าไปรวมกันนะคะท่านสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดตามพวกเราใน Instagram นะคะ อย่าลืมนะคะ
ครับ
Instagram ของภัทรวรินทร์ก็คือภัทรวรินทร์ Instagram ของเทียนก็เป็นเทียนไรอันนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
สำหรับ Facebook ของเต้นรำ ทำครัวนะคะ ติดตามได้นะคะ แล้วก็ได้ดูสูตรของอาหารที่เราทำในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์และเทียนก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยว
ถูกต้องครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทจากุต้าเลยครับที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนเราด้วยวัตถุดิบดีๆตลอดเวลาครับ
มันเผ็ด เออใช่หิวน้ำ <laughs> โอเคค่ะ อาทิตย์นี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะเผ็ดไม่ไหวแล้วขอไปก่อนนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีคร
ถูกต้องครับสวัสดีครับ บ๊ายับาย
บ ดูนะ
ผมไม่ไหวพี่เมย์แค่เห็นพริกเปล่าๆนี่มันก็แบบ
ลองปะ
แล้วพี่เมย์เล่นใส่ไปแบบ
ลองปะ
ค่อนขวด นิดเดียวมันนิดเดียว
กัดกัดก็กัดไปอ่ะ
มันแรงอ่ะ
ลองดิ
แซ่บอ่ะ
มันเผ็ดมากอ่ะ มันเผ็ดอ่ะ
กินได้จะเหมาอีกไหมเหมาอีกไหม